วันนี้มาผูกตะกร้อจิ๋วนะครับ ผูกแบบผสม หมากล่างตายหมากบนวิ่ง ร้อยลูกปัด ร้อยลูกปัดเสร็จร้อยลูกหมุนเบอร์แปด ตามด้วยลูกปัดอีกทีนึง ผูกลูกหมุน กระตุกให้แน่นครับ ตอนนี้เราก็มาผูกห่วงล่างก่อน ผูกตาเบ็ดล่างก่อน อันนี้ผมใช้เบอร์สองนะครับ ค่ายร้อยแปดพันเบ็ดผมชอบค่ายนี้ ได้ตั้งแต่ปลาหนึ่งขีดยันปลาสามโล อันนี้ผูกตาเบ็ดล่างก่อนนะครับ จับตาเบ็ดมา แล้วก็เอาห่วงล่างเนี่ยครับ อยู่ที่หนึ่งเซน หนึ่งจุดห้าเซนแล้วก็ดึงมา ดึงตูดเบ็ดมาให้มันติดกับตรงนี้ขอบไม้บรรทัดนี่ครับ นี่ก็ผูก ตอนผูกเนี่ย ให้มันเลยออกมาห้ามิลครับทำเป็นทำเป็นบ่วงอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู ทำเป็นบ่วงแบบนี้ครับ เลยออกมาห้ามิล หรือครึ่งเซนนะครับ วนสักห้ารอบแล้วก็แหย่เข้ารู แหย่เข้าตรงห่วง ตุกให้แน่นๆแล้วก็ดึงขึ้นมาข้างบนครับ เนี่ยได้แล้วครับนี่มา ผูกตาเบ็ดล่าง วัดดูก็ได้ครับ อยู่ที่ สี่จุดห้า เซน ตาเบ็ดล่างเราจะให้อยู่ที่ ไม่ต่ำกว่าสี่เซนแล้วไม่เกิน สี่จุดห้า เซนนะครับนี่ก็เป็นช่วงระยะที่โอเค นี่คือผมเทสแล้ว ล้น นี่หมากล่างนะครับ ได้แล้ว ต่อไปนี้จะเป็นหมากบนนะครับ เดี๋ยวดูหมากบนหมากบนก็ไม่ยาก ผูก พี อี เข้ากับลูกหมุนก่อน พี อี ที่ผมใช้ใน พี อี เบอร์หนึ่งครับ จะได้ประมาณนี้ ห่วงตัวนี้หมากบนครับเนี่ย ให้ตูดเบ็ดชนอยู่ประมาณนี้ครับ ชนอยู่ตรงเงื่อนนี้เลย เหมือนกันครับ แถบออกมาเป็นบ่วง เกินออกมาห้ามิลหรือครึ่งเซน มันจะยากหน่อยเพราะมันสั้น ดึงครับดึงดึง จะด้วยสายตาครับนี่ บ่วงเกินออกมาจากโค้งของปลายเบ็ดเนี่ย ประมาณห้ามิลหรือครึ่งเซน พันไปห้ารอบก็สอดเข้าบ่วงเหมือนเดิมครับ ตุกให้แน่นๆ ตัด พี อี ออกเอาไฟแช็กลนเหมือนเดิมครับ หมากบนนี่ผมให้ระยะที่ นี่ครับดู สามเซนนะครับก็คือ ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า เซนไม่เกินสามเซน นี่ครับ นี่คือหมากบนนะ ตอนนี้ดูที่สำเร็จแล้วครับ